สอง เหลี่ยมนี้ป๊อกเดียวนะครับแจ้งกติกาท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ป๊อกเดียวเกมสิบสองเอาจีน เอาครับ ลูกนี้จีน เอาครับ จีนเจิ้นขออภัยครับผมอ่าเจิ้นฝั่งนู้นเสื้อลายเจิ้นนะครับ เอาครับเจิ้นครับ เอาครับเสียยาวขาแกยาวครับจีนอุดรครับแปรมาบอยพม่าครับเอาจีน บอยพม่า จีนนี่เจาะจีนยากลูกนี้ครับผมบอกก่อนผมเคยเห็นจีนเล่นตาตอนเล่นดีโอ้ลูกนี้เจิ้นได้ครับเอาครับจีนเสียยาวเจิ้นลูกนี้โอ้ลูกนี้ออกนะครับเจิ้นตีออก อ่าสิทธิ์สายห้าคืนนี้ไปพุทธบูชาไหมครับ อ๋อคืนนี้เหรอครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าถามแอดมินนะครับแอดมินยังตอบไม่ได้ ลูกนี้แปรเสียนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับดูบอยพม่าขึ้นนำกับเสี่ยยาวบางบอลลูกนี้โอ้พลิกหัวเน็ตนะครับลูกนี้ทำลายจังหวะจีนอุดรนะครับตอนนี้ ขึ้นนำสองต่อศูนย์ สองต่อศูนย์นะครับ บอยพม่าไปเจิ้น บอย จีนอุดร บอยพม่า เจิ้น จีน เอาครับ เอาครับบล็อกเดียวนะครับมาบอยพม่านี่ถือว่าอ่า แน่นนะครับมาดู จีนลูกนี้เตี่ยยาวเจิ้น บอยพม่า จีนโอ้จีนลูกนี้หยอดไม่ข้ามนะครับ วันนี้ อ่าบอยพม่าขึ้นนำสามต่อศูนย์นะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับ สามต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟไป บล็อกเดียวนะครับ เจิ้นเสียยาว โอ้ยลูกนี้เสียยาวบอกออกลงเป็นศอกนะครับเสียยาวบอกออกอ่าเช็คพลาดนะครับ ลูกลงเยอะ ครับมาชมแผลแก้มือฝั่งบอยพม่ากับเสียยาวบางบอลขอแก้ ศูนย์ต่อสามนะครับ อ่าต้องต้องจับให้นักกีฬาดิถามนักกีฬา ทีมนี้ เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้มงไม่ข้ามนะครับเจิ้นอุดร สี่ต่อศูนย์นะครับเอาครับ บอยพม่ากับเสี่ยยาวนำอยู่ สี่แต้มนะครับถือว่าเป็นงานยากของจีนอุดรกับเจิ้นอุดรนะครับ เอาครับ เอาครับตอนนี้ราคาก็เริ่มป่วนแล้วครับโอ้ลูกนี้ออกครับจีน จีนเจิ้นตอนนี้ตามหลังห้าต่อศูนย์ ได้ราคาสามสองเยอะนะครับฝั่งเสี่ยยาวบางบอน ยิ้มแล้วครับยิ้มได้แล้วครับดูดู ห้าต่อศูนย์นะครับไป จีนโอ้ลูกนี้ไวมากครับเจ้าบอยพม่าแต่ไม่ทัน ศูนย์ต่อห้าครับเสิร์ฟมา ออกครับ ห้าต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟ เอาครับบอยมาตั้งใจมากนะครับ เจิ้นเสียยาวตียอด เอาไม่ตายเสียยาว จีนเสียยาวเจิ้นเฮ้ยโอ้เสียยาวเช็คลูกยังไงครับลูกมันลงเยอะไปบอกออก ศูนย์ต่อห้านะครับสกอร์แรกยังไม่มานะครับอ้าวโอ้ฝั่งนู้นยืนหลับ <laughs> เจิ้นเจิ้นยืนหลับ ห้าต่อศูนย์นะครับสกอร์แรกยังไม่มานะครับฝั่งเดินสายนะครับ เอาครับสงสัยจะเสร็จ เสี่ยยาวกับบอยพม่าดูทรงแล้วเกมนี้เพราะว่าได้ราคาสามสองเยอะ เอาครับก่อนลงครับต่อสามสองครับท่าน ขานอกครับ ดูเยอะเสียเยอะ เอาครับฝั่งนี้ก็เป็นไม่ใช่เขาไม่เป็น ตีเสียยาวสายโอ้โหลูกนี้หัวอะไรครับ ลูกนี้หัวอะไรเสียยาวบอยพม่าบอกทิ่มไปเลย โอ้ลูกนี้ ครับศูนย์ต่อห้าโอ้เสิร์ฟไม่ข้าม เอาครับบอยเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อสิบเฮ้ยขอไปห้าต่อ ห้าต่อศูนย์ เจน บอย โอ้กะจะ แปรไปสามเหลี่ยมแต่ว่าลูกมันอ่อน ครับหนึ่งต่อห้าครับมาแล้วสกอร์แรก เสียยาวครับ โอ้ลูกนี้เจิ้นแปรไม่ข้าม บังตะ อารถซิ่งโปรดักชั่นบอกว่าอ๋อให้ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นโอเค เดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปฝั่งของจีนกับเจิ้นอุดร โอ้ลูกนี้ต่อหน้าต่อตานะครับแปลลงนะครับมา เอฟ ซี เขาบอกอยากเห็นฝั่งนี้
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนข้าง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนข้างใช่ไหม
เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนเอายืนนั่นแหละยืนนั่นแหละ
โอเคโอเค เดี๋ยวหกก็เปลี่ยนข้างนะครับเดี๋ยว
แซงเอากลางเกมแล้วก็ชนะ
เอ้ายังไม่ได้แต้มนะครับห้าต่อศูนย์นะครับขออภัยนะครับแจ้งสกอร์ผิด ฝั่งนี้ยังไม่ได้แต้มนะครับ ยังได้กินไข่อยู่ บอยพม่าฝั่งนี้เจิ้นอุดรนะครับ เอา บอย โอ้โหลูกนี้ครับเสียยาวครับสุดยอดเลยครับลูกนี้ อ่ะ เปลี่ยนข้างไหมไม่ไม่ไม่เปลี่ยนหรือเปล่า ไม่ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยน นะครับ หก หกต่อศูนย์นะครับ ฝั่งนี้โอ้ยังไม่ได้แต้มนะครับจีนกับเจิ้นอุดร เสียยาว โอ้ลูกนี้หลอกครับมีโดดหลอกครับเสียยาว แกไม่ได้โดดหลอกนะครับแกมงไม่ถึงลูก บอยเจิ้น บอยพม่า เจิ้นเสียยาวหยอดจีน ครับจีนอุดร บอยพม่า อ๋อถ้าปล่อยให้ลงเส้นนะครับผมบอกก่อนเลย โอ้ลูกนี้ออกนะครับ อ๋อตอนนี้ นักกีฬาไม่เปลี่ยนแล้วครับไม่เปลี่ยนข้างแล้ว ศูนย์ต่อหกนะครับเกมสิบสองครับ จีนบอกล็อกล็อกอ่าครับล็อกได้หรือเปล่าครับ ไป จีน บอยพม่า จีนเสียยาวหยอดลูกนี้โอ้สุดยอดนะครับเสียยาว หกต่อศูนย์นะครับ ลูกนี้ออก เจ็ดต่อศูนย์นะครับ โอ้แต้มต้องบอกว่าตะกร้อแรกไม่มานะครับ เจ็ดต่อศูนย์นะครับบอยพม่าเสิร์ฟมา จีนบอย จีน ออกนะครับโอ้โหทำอะไรก็ไม่ดีนะครับฝั่งเดินสายนะครับ แปดต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟมา ครับขานอกไล่ต่อสามสองก่อนลงนะครับ เอาจีนกับเจิ้นอุดรต่อ ยังได้ครับ จีนเสียยาวจีน บอยครับจีนอุดร เอาครับใส่จะเจ้ากันนะครับออกคนละเซต โอ้ลูกนี้ยังไง ออก ศูนย์ต่อแปดนะครับโอ้ยังไม่ได้แต้มครับศูนย์ต่อแปด บอย โอ้ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ได้แต้มแรกนะครับหนึ่งต่อแปด นะครับหนึ่งต่อแปดไปครับเสียยาวโอ้ลูกนี้ จีนบอกก้าวขาไม่ออกนะครับไม่ทันนะครับ ถ่ายทดทดทนนะครับแล้วก็มือ แปดต่อหนึ่งนะครับบอย เจิ้นเสียยาวโอ๊ยเตะกันหรือเปล่าโอ้ลูกลูกนี้เรียบร้อย โอ้ไปไม่เข้าใจกันนะครับฝั่งเจิ้นกับจีนอุดร อ่าดึงทักแท้ทดบอก ขานอกตายนะครับตายหมดต่อสามสองเอาฝั่งนี้ไล่ต่อก่อนลงสนามนะครับหลายขุมเลยครับแบ่งกันแทบจะไม่พอนะครับทดตะกร้อมือทศพล สวัสดีชัยชนะคาแคร์นะครับ สิบต่อหนึ่งนะครับสกอร์ขาดนะครับ เปิดมา จีน บอย จีน บอยมามาคุมสถานการณ์ได้หมดนะครับเสียยาวก็ได้ใจแล้วครับเพราะว่าแต้มแกนำขาด เล่นง่ายนะครับเอาครับดีดแง่งไป เจิ้นเสียยาวหยอดนี่แหละครับแกกล้าเล่นนะครับเพราะว่าแต้มแกนำขาดลอยนะครับ ก็เลยกล้าออกอาวุธ เอาครับสิบเอ็ดต่อหนึ่งแต้มลูกเดียวเกมนะครับเติมมา เอาครับลูกนี้บอย เจิ้นอุดร เอาครับลูกเดียวเกมนะครับ ลูกเดียวเกม ฝั่งนี้ก็ยังยิ้มอยู่นะครับเพราะว่าอ่าเซตแรกชนะไป เซตสองไม่ได้จับเพิ่มโอ้ยังทันครับไม่ตายโอ้บอยมาๆลูกนี้ หนึ่งต่อสิบเอ็ดแต้มนะครับ เจิ้นอุดร ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ หนึ่งไอ้สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับลูกเดียวเกมนะครับเกมนะครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ เข้ามารับชมนะครับ ปรากฏว่าเสมอกันนะครับออกคนละเซตนะครับโอเคครับสวัสดีครับ